กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ท่อมีสามดาวพาท่านผู้ชมไปหาน้องนุ่นเนาะค่ะเนาะงวดก่อนกับเขาจังๆค่ะท่านผู้ชม4646งวดนี้งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนพศ2566น้องนุ่น ฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใด ไปรับชมกับน้องนุ่นพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องนุ่นพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องนุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอุ้ยอันเว้าสู่ฟังหนะครับเป็นจังไดครับเรื่องราวฝันแนวใดก็ครับ
ค่ะเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ
ครับ
ฝันเห็นเด็กน้อยบัดนี้เหมือนแบบว่าเพิ่นมาหามาเอิ้นจั่งซี้นะค่ะเด็กน้อยกำลังเว้าเป็นค่ะ
เด็กน้อยกำลังเว้าเป็น
แม่นค่ะฝันมาแล้ว ฝันว่าเพิ่นมาบอกว่ามาล้างก้นให้แหน่ขี้แตกเพิ่นว่าจั่งซี้
ห่วยครับผม
ค่ะไปแล้วน่ะขี้เต็มก้นอยู่ก็ฝันว่าเอามือนี่ไปจับขี้ของเด็กน้อยนะค่ะ
ครับผม
จับแล้วบัดนี้โอ๊ย ขี้คือได้จับขี้ คือได้จับขี้แต่เช้าแท้ในความฝันน่ะค่ะ
ครับผม
บัดนี้เด็กน้อยคนที่แบบว่ากำลังเว้าเป็นน่ะเพิ่นบอกว่า ขี้หอมได
อืมขี้หอม
ขี้ผมหอมไดเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ ครับผม
บัดนี้เหมือนแบบว่าเพิ่นก็เว้ามาประมาณว่าจี้แปดจี้แปดจั่งซี้นะค่ะ
โอ้ย48 48เว้าออกมาเป็นตัวเลขเลย
แม่นค่ะขี้หอมไดจี้แปดจี้แปดเพิ่นว่า
เว้าส่ำนี้
ค่ะว่าเพิ่นบอกส่ำนี้ไอ้ขี้หอมจี้แปดจี้แปดหนูก็เลยแบบจับขี้แล้วก็ล้างขี้เช็ดขี้ออกให้เพิ่นน่ะค่ะ
อืม โอ้ยครับสิมีโชคใหญ่แล้วครับน้องนุ่นเนาะ
เพิ่นเหมือนแบบว่าเว้าออกมาสองตัวน่ะค่ะ
ตัวไหนล่ะครับ48นี่บ่ครับ
ไอ้ แม่นค่ะ48
48 48ครับ แล้วก็อันน้องนุ่นครับอันเลขในฝาโลงอัน ที่เห็นอันเป็นเลขสามตัวยังอยู่คือเก่าบ่ครับฝันใหม่อยู่บ่ครับ
ยังอยู่คือเก่าค่ะ
เป็นตัวเลขตัวใดก่อครับฮึ
ไอ้ตัวเลขนั่น386ค่ะตัวเลขไอ้หน้าโลง
โอ้แดงจึ่งครึ่งเลยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับโอ้ยฝันมาเมื่อคืนนี่ฝัน48
ค่ะ
อันบ่ได้แปลเอากับเด็กน้อยบ่ครับนี่
บ่ได้แปลค่ะตัวนี้
คันถ้าแม่นแปลน้องนุ่นแปลเป็นบ่ครับ
หนูแปลบ่เป็นค่ะ
อืมแปลบ่เป็นเด็กน้อยก็น้ำหนึ่งเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยน้ำหนึ่งมือก็ห้านิ้วนี่ก็ห้า นี่จับขี้ก็เจ็ดนี่157ก็ได้ครับ คันถ้าแปลเอาได้นี่น้องนุ่น เด็กน้อยน้ำหนึ่งมือก็ห้านิ้วก็ห้า
ค่ะ
จับก็เจ็ดจับขี้เจ็ดนี่จับเจ็ด157คันถ้ามันแปลเนาะครับเนาะ คันถ้าสิเอาตรงๆก็คือเอาตามที่น้องนุ่นว่าเนาะครับ
ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ในความฝัน ไอ้เด็กน้อยเพิ่นก็บอกเนาะล้างขี้จับขี้เพิ่นนะคะเพิ่นว่าจี้แปดจี้แปดเพิ่นว่า
48 48โอ้ยครับนี่ล่ะเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกแล้ว ครับ ก็เอาตามเพิ่นบอกเนาะครับน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
ครับผมคันถ้ามีความเคลื่อนไหวต่างๆเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิโทรติดต่อตลอดเนาะครับ
ค่ะ
โอ้ยยินข่าวว่าอันห้างวดซ้อนติบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับผมโอ้ยแสดงความดีใจนำหลายๆครับงวดนี้ก็ขอให้ได้โชคใหญ่เด้อน้องนุ่นครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆ FC ครับขอบคุณครับน้องนุ่นขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับผมครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องนุ่นกับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วหางวดซ้อนกับท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่6เนาะค่ะเนาะน้องนุ่นฝันเห็นเด็กน้อยเว้าได้ บอกเลขกับท่านผู้ชมกำลังหัดเว้าบอกเลข4848แล้วก็เลขในฝาโลงก็ยังเป็นเลขตัวเก่ากับท่านผู้ชม386 386อันนี้เลขแปลเอาตามความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะเนาะ157 157ฝันเห็นเด็กน้อย เด็กน้อยนี่เว้าได้ค่ะท่านผู้ชม กำกี่นะคะเนาะเลยตีให้เป็นเลข157 157ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องนุ่น ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมบาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขาย
ครับ
ทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ